สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาแต่เช้าแต่ดึกเลยเด้อค่ะ มาพามาชมบรรยากาศตอนเช้าๆหมอกยังบ่ทันจางอยู่หน้าก็บ่ทันได้ล้างไปสิพามาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เห็นไว้เร็วลุยมันแท้ๆเฮ้ยตาหมานเฮาที่เดิมที่ประจำของเราหน้ายายบวยค่ะ นี่
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม
เร็วเร็วเร็ว
พาพี่น้องมาเก็บเห็ด
นี่แหละเห็ดหวานเห็ดหวาน
มาเก็บเห็ด สิ้นเดือนมกราแม่นบ่
ปีนี้เราก็1 2 3 4 5 5แป้งเตรียมใบไม้อีกแล้วนี่
ต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆแม่น
เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดแบบพ่อได้ขายเล็กๆน้อยๆตามทุนค่ะพี่น้องตามทุนตามกำลังที่สามารถผลิตได้แต่ค่ะสิให้เป็นเฮ็ดเป็นอันนี้เลยก็ทุนนะทรัพย์บ่ถึงก็จังว่าแหละแต่ก็พอได้
เฮ็ดไปกินเจ้าของเหลือกินก็ได้ขายนะจ้า
แม่น อุ้ยอุ้ยมามา
เย้ ไปพี่น้องลุยเลย เก็บเห็ดครับมาพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดผ้าม่านกั้นขึ้นมาแล้วไงของเราตัวล่ะพ่อใหญ่ยุ่นคือจังเฮ็ดได้ไข่ไง
ส่องไก่เลย
นะ
พูน
พูน
เห็นบ่พี่น้อง
อุ้ยเป็นเหงาอยู่เนาะ
เห็ดเฟืองครับ
นี่จังสีเอา
เอาจ้า
เอาเดี๋ยวก็ฟอเก็บมาเลย
เอาจ้าเอาหมดจ้า
อันซ้ำปลานี่ก้อยจังบ่เอา
แม่เอาอุ้ยลงกับตา
นี่นะ ว้ายกระตาไผกระตามันเด้อหมานไผหมานมัน
นี่จังสีจังบ่เอา
บ่ตัวนั้นน้อยโพด
นี่ แต่ว่าจังสีนี่แซ่บนี่เห็ดเขาเอิ้นอิหยังวะหน้าที่สามบ่
แม่น จักแล้วสิมา
เห็ดหน้าสุดท้ายนั่นล่ะแซ่บ
อุ้ยไข่
ไข่ห่าน
เด้อจ้าพี่น้อง
นี่เราเฮ็ดไอ้พ่อได้ขาย
แม่น
เหลือขายก็กินเหลือกินก็ขาย
เชื้อเที่ยแรกนี่เราอาจสิซื้อนำเพิ่นก่อนเชื้อ
แม่น ก่อนจะ
แต่ว่าพอตะดอกเห็ดอันนี้ออกแล้วเราก็เฮ็ดเชื้อเองเลยบัดนี้
จังสี่นี่อย่างปนแสบนี่แสบเบิดแต่ว่าสูตรเราเฮ็ดนี่แสบหวานเฮ็ดสิหวาน
แม่น อันนี้ดอกบานนี่ดอกบานป่นแซ่บพี่น้อง
ปนแสบปนแสบ
ป่นแซ่บตัว
อุ้ย แสบว่ะ
เอาเก็บอย่าเก็บช้าหลาย
นะ
แม่น
อุ้ยย่านมันบอบช้ำ
บัดเก็บเห็ดปวกเก็บเห็ดอิหยังคือฟ้าวคักแท้
โอ้ย่านมันบอบช้ำย่านเสือถือเสืออื่นเพิ่นก็บ่คือ
นั่นเอาออกมาเลยดอกนั้น
นี่นะ
เอาออกมาเบิดบ่แม่นเออนั่นดอกนั้นก็เอาออกมาพอ
โอ้นี่มันอันนี้แล้วนี่ โอ้ลูกค้าโทรมาละบัดนี้เบิ่งไข่ตุลุอยู่เนาะ
แปลงเดียวดินี่บ่
อุ้ยสิเปิดจักแป้งละตุยูน
นี่ เปิดเบิดแล้วเนาะ
นะ
เก็บก็ต้องเก็บเบิดตัวเนาะ
อีพอตาบ่พอใส่เลยนี่
เห็ดอาจสิออกบ่ดกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบธรรมชาติเลย
นะ เชิงธรรมชาติเนาะ
แม่นเฮ็ดแบบธรรมชาติ พูนพูนให้น้องพูน
โอ้ยยังวะอุ้ยต้องไปให้โอ้
เอาลุยเลย
ปีกป่น
แม่นหันเรามีกากมันนี่ออกเต็มแปลงเลยดินี่
บ่มีทุนจ้ะ
หันเรา
ยังวะ
<laughs> แต่ว่ากากมันก็คือว่าเราก็ต้องสั่งซื้อเพิ่นอีก
อุ้ย
อันนี้กากมันนี่เพิ่นสิอันสร้างความร้อนในแปลงได้
อันนี้กากหยัง
อันนี้บ่แม่นกาก
อันนี้เฟือง
อันนี้เฟืองธรรมดา ความร้อนในแปลงมันเลยน้อยนะ
อันนี้เอาบ่นี่
เอา
ตัวใดหัวแหลม
อืม
ว้าว
เออ แปลงนี่ก็ไข่แน่อยู่
อันนี้มีหยัง
อันนี้ผักตบครับ
ผักตบ
ผักตบ ผักตบชวา นี่
อืม
จังได
บ่ค่อยใหญ่เนาะอุ้ยสวยๆจ้ะพี่น้อง
ท่านข่อยใหญ่
อันดอกน้อยๆนี่สิใหญ่บ่ล่ะพ่อใหญ่ยุ่น ผมย่านฟอหลายอยู่เดินี่
เนาะแต่เสียดายเด้
อุ้ยเท่านี้ให้วิดีโอจ้ะ
อ๋อกูกดทำไม
น่ะ
เออ
กดวิดีโอพะนะพี่น้อง
เบิ่งช่องบ่ทันใหญ่เต็มที่
บ่ทันได้ใหญ่ไปยับไป
เอาตัวใดนี่แน่
พูนพูน
สวยๆนะจ้ะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งช่องยายบวยนำ
เบิ่งก่อน
มวยพันลัด แล้วลงเลี้ยว
แปลงนี้ใส่ผักตบกับเฟืองพูน
เลี้ยวลงช็อตเบิ่งนำ
เออนี่เลือกเก็บเอาพี่น้องดอกใดใหญ่ก่อนดอกใดพอได้เก็บเฮาก็เก็บก่อน
มวย อาจสิได้ศึกษาผู้ใดที่สิเฮ็ดกินนั่นนะ
แม่นก็มีคลิปเก่าที่ถ่ายไว้อยู่อันวิธี
ทำเชื้อ
ทำเชื้อเองแหม
แม่น
เอาออกมาเลยดอกนั้น
โอ้ยเสียดายเนาะไอ้ขาวๆแขวๆนี่แหม
บ่เป็นหยัง
ยังวะ
อุ้ยเงานี่แม่พี่น้อง
ยังวะ
เออ
เงานั่นจ้องเด้อค่ะ
สวยๆจ้ะพี่น้อง
นี่ผักตบเด้อนี่
ไป
ก็ยังวะ
ไป
ว้าว ไข่ไปตาหยำกรุบกรุบหวานน้ำปากเนาะ
พ่อพ่อพุ่นเอาดอกพุ่นพ่อพอแล้วมันน้อยอยู่มึงพี่น้อง
ไผ
ยอดผักตบออก
ธรรมชาติจริง
แล้วเฮ็ดแบบธรรมชาติอีหลีเด้นี่
ๆ อืม
ยอดผักตบ
แม่นธรรมชาติแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเลยแหมเราเฮ็ดแหมพี่น้อง
เอาผักตบมาสับๆมา
แม่นแล้วก็เห็ดเห็ดนี่สิบ่เฟือนลิ้น
พอแล้วนะ
พอแล้วพอแล้วมันเบิดแล้ว
บ่นี่
มันน้อย
อ๋อโอเค
ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน
ป๊าด
อันนี้ไข่ใหญ่นี่
แม่อุ้ย
แปลงนี่ไข่ใหญ่
อุ้ยมีแต่ไข่ไข่โอโลทั้งนั้นเลย อุ้ยลูกตู่ยุ่นกลับมาลุย
ปาด
เออ
งามๆเด้อพี่น้อง
ป๊าดไข่เอาไข่ใดดี เอาไข่ใดก่อนบ่ถือเลย
ปา
อุ้ยเขาเฮ็ดอันนี้ของเรา
เก็บเขาเก็บ
เก็บเถาเก็บ เก็บ
ห่านเขาไข่ห่าน
สุดยอด
เก็บกับมึงดอกเห็ดของเราเนี่ยดอกน้อยหลายก็บ่เอาดิ
ไอ้บ่ได้เอาได้อล่ะนี่ดอกนี่ นี่ดอกนี่บ่ได้เอา เดี๋ยวเก็บแล้วก็อุดหนุนเพิ่นพอได้ค่าผงชูรสค่าน้ำปลาเราก็เฮ็ดขาย ปีหนึ่งกว่าสิได้อุ๊ย ไก่มันขุ่นคน
โอ้ยสาวเจอสิได้เต็มกระตาล่ะ
ว่ามันไผมันมันเด้อ
เนาะหาเห็ดหมานเนาะ
ยังวะ
มันไผมันมันเด้อ
แบบนี้บ่ต้องไปไกลฮอดซ่องสังงำดอก
อยู่เลาะฟังหวยนี่เนาะ
แม่นนี่ซ่องหลืบฟังห้วยบ้านเฮานี่ล่ะ
หวยหยังล่ะหวยเสียโก้ได้เนาะ
หวยเชียงโคโอ้โหหลายไปบ่เป็นเลยบัดนี้อุ้ยตื่นเต้น
แปลงนี้ดอกใหญ่
จังสีเอาน้ำบ่นี่
เอามันแย้มแล้ว
อีหยังนี่มันติดกันตัวนี่
ติดดอกเป็นเงา
ข่อยก็บ่เคยเก็บเลยนี่
มาว้าว
ไปได้เด้อไปเคลียร์เด้อ
บ่เคลียร์ดอกเขากิน
ไปหมดแม่ง
อุ้ย
สามันบ่ได้
อุ้ยเราก็หาไก่หาไก่หา
หักตัวตั้ง
หักสัตว์เลี้ยง
นี่พี่น้อง
บาอีดบอก
แม่น
อาอีดบอกถือตุ่มแล้ว
เอา
ของมาผีมีแต่สิจับโยนผัด
เอาดอกเดียวพอดอกหมู่นั้นบ่เอาเออ
อุ้ย
โอ้ยหยาดสาวเจยก่อนนะ
มามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไข่ใหญ่เนาะ
ไข่ไงอุ้ย
ใหญ่ครับ
เจ้าบ่เอามือคม เออ
อืม
เออ เออ
เอาออกมา
อันนี้นะ
เอาออกเลยได้บายแล้วบ้องสันฟอ
โอ้ย
บ่เป็นหยังเจ้าจะไปเก็บ
เจ้าคมไว้เลย เอามือคมไว้
พอ
หากก็นั่นน่ะเออนั่นเออน่ะเฮ็ดจักสันอู้เจ้าได้เต็มกระตาแล้วอู้หมานเนาะ
หมานแล้วเนาะหมานแต่เช้าอีหลีเด้มื้อนี้หมานแห้งพี่น้องหมานอยู่ใครอยู่มื้อนี้เออ กินจ้อเนาะ
กินจ้อๆโอ้แม่ลูก
เอารุ่นกันพี่น้องรุ่นแปลงนี้โอ้ยแปลงนี้ก็งาม
อุ้ย
พุ่น
ไข่แหม
พุ่นแต่ว่าซ้ำนี่บ่ทันได้เอาดอก
เอาตัวใหญ่แม่นบ่
เอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ตุปุเออบ้าวิทย์เขาหูอยู่ดอก
อืม
เอออุ้ยเดี๋ยวสาวเจยก็มาเก็บน้ำเด้อพี่น้อง
อืม
อุ้ย
นี่บ่แต่ตัวนี้แหม
เปิดเบิ่งติล่ะ
นี่
บ่บ่
บ่เอาดอก
ติ
บ่บ่บ่เออเออคุณโตเล็บ
เงาใหญ่อยู่
โตสิเสียกออกนี่นะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มาเก็บถั่วเท้า
อืมโอ้ยอย่างปุ่นเนาะคนนี้ก็ย่ำพัดน้ำมันหอยจังสิย่ำเอ้ยอันนี้เอ้ยอู้ ซ้ำกับเห็ดเฟืองธรรมชาติเลย คนแน่เขาเอาขี้เหล้าโทไปโหยใส่กองเฟือง เขาก็ได้กินแหม
อุ้ย งามขนาดเลยเนาะ เฮ็ดได้งามคักงามแน่แท้
งามงามงาม
ใส่ล่ะ ไปเบิ่งกันนะ
นี่บ่
พุ่น นี่ พี่น้อง งามบ่ พุ่นให้เบิ่ง
โอ้ย
นี่ ตามจริงหมู่นี้นี่มื้อแลงพอดี
แม่น
ถ้าบ่ฮ้อนเกิน
บ่บานดอก
บ่บาน บ่บาน มึงหัวเห็ดแล้ว นี่ หันผมปลูก
นี่ทำกับพื้นนานะเนี่ย ไม่ได้ทำโรงเรือน
ดอกส่ำนี้บ่ทันเอานี่ นะ ถ้าเปิดยามมื้อเช้าดอกส่ำนี้นี่ มื้อแลงจั่งสิเก็บ
นี่ดิ บ่ได้เฮ็ดนำโรงเรือนเด้นี่
เก็บวัดอะ เอาเลยสาวเจ้ย เออ นั่นนำมือเจ้า เอา แล้วก็ข้างหัวนอนนั่นก็เอานำเออ
นี่นะ
เพราะว่าเขานั่นเราเก็บ
นะ เอาโลด สิบ่
ไปให้ลูกค้า
สิบ่คู่อันออเดอร์เขา
เออ
ให้ลูกค้า
ให้ลูกค้า
แม่น เห็ดเฟืองหน้าหนาวนี่เฮ็ดยากพี่น้อง โอ้ย บ่ยากดอก ออกยากบัดใด
ออกยาก แต่ว่า
เฮ็ดง่ายแต่ออกยาก
เฮ็ดหน้าหนาวเฮ็ดยาก
แม่น
ออกยาก แต่ว่างาม
ออกยาก แต่หันออกนี่ดอกงาม ดอกใหญ่ ไข่ห่าน
เนาะ
ไปพุ้น ยับไปเรื่อยๆ
ตุปุติปิหลายเนาะ
ปาด
อุ้ย สาวเจ้ยหล่นกะตาแล้วนะ
หล่น
หล่นแล้ว
อุ้ย
คนหมานเนาะ
หมาน
หมานเนาะ
นี่ถือว่า
ไปไปพุ้น
ไปบ่ได้กับหมาน
ถือว่าได้ไอ้นี่ได้นี่เจ๊บวยนี่
คนหมาน
ถือว่าประสบผลสำเร็จ เห็ดฟางได้แบบอันนี้
นะ
แม่นเจ้านี่ เฮ็ดให้มันอันนี้อยู่ เอาบ่เงานะ
เออ สองคู่นั่นเอาเลยลูก คู่หนึ่งตอดปอดอยู่นั่น
นั่นนะ
เออ เพราะว่าพ่อใหญ่ละเก็บละย่านบ่คู่กัน ออเดอร์เขาสั่ง นี่เด้ ต้นนี้เพิ่นก็บ่ฮู้
ดีจุงเบย
ลางเทื่อก็มันบ่คู่กันแหมพี่น้อง ลางเทื่อก็แบ่งๆ
เราเฮ็ดอันนี้แม่น
แม่น เฮ็ดจัง
ของเราแซ่บอีหลี ลูกค้าติดใจ มันหวาน
จนได้เฉลี่ยกันให้ถืกผู้ละ 20 บาทพุ้นเด้
เยอะ ออกไป
อีหลี แบ่งกันพอได้ป่นให้มันได้ทุกคนแหม ผู้เพิ่นสั่งแหม
เพราะว่าสักทีเราก็บ่ค่อยได้สัมผัสเห็ดเฟืองปานใดเก็บเนาะ
บ่
เออ
บ่สัมผัส
เพราะว่าทางที่มันต้องแหวกลง
แม่น ย่านมันระบม ย่านมันอันนี้
เอาดอกนี้ก็พอ
อุ้ย งามอีหลี
อุ้ย
มื้อนี้บ่ทันได้เก็บ มื้อแลงจั่งสิได้เก็บอีกนี่ แปลงสุดท้ายครับ แปลงสุดท้าย ป๊าด พุ่นไปดกอยู่พุ่น ป๊าด
อู้ ไข่ใหญ่ อู้ ไข่ใหญ่อยู่ทางข่อย อุ้ย อยู่ทางข่อย อู้ย เสียผู้บ่ผู้ป้า
ไปพุ่น ไปพุ่น
ป้าด ปลาไข่เห็ดละโงก อุ้ย
เอาอุ้ย ไหนข่อยแน่
อุ้ย ปัด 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 อีพ่ออีแม่ โอ้ย โอ้ย
ป๊าด
ไปบ่เป็น
อันนี้บานแล้ว
เออ นี่กำลังอันนี้
อันนี้บาน
งาม
แซ่บเบิด
อู้ ข่อยเหลือใจเนาะสาวเจย
เออ อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแม่
แม่แท้
โอ้ย ไปบ่เป็น
เอา บรรเลง
เก็บ
อุ้ย
เก็บงามๆ
มุมนี่เลย
สุยูนเก็บงามๆ
เป็นจังได
เจยเก็บบ่ค่อยอันนี้ได
สต็อปไปก่อน
ก็เจยเก็บบ่ค่อยแข็งแรง
เก็บโลด อุ้ย สาวเจยได้เต็มกะตาล่ะ เดี๋ยวไปหากะตามาให้ใหม่ก่อน
แม่น เห็ดสิทับกันสิซ้ำ
โอ้ย
นี่
สะออน คือไข่ละโงกขาวไง
คือไข่เห็ดละโงกอีหลีนั่นแหล้ว
โอ้ย บ่ได้ถ่าย
เห็ดละโงกขาวดงแหมพี่น้อง นี่ล่ะเขาไข่ เขาเอิ้นไข่ห่าน
ชิวชิวชิว
นี่เด้อลูกพญายูน เอาไปต้มใส่กะเห็ดได
โอ้ย อีพ่อกูเหลือใจสั่ง
ต้มยำไก่บ้าน เห็ดใส่เห็ดฟาง โอ้ย
เอาเก็บ เก็บ เก็บ เพิ่นสิฟ้าวตัดขาตัว ผู้เพิ่นถ่ากินยามมื้อเช้าก็ถ่าตัว
แม่น
อีหลี
นัดเขาประมาณ 7 โมงครึ่งนี่ล่ะ มันสิทันบ่
รอใส่บาตรอยู่ก็เลยนี่
พี่ๆ มาเอาพี่ก่อน
ดักปัวปัว
เอานี่พี่น้อง ถ่ายเห็ดขมมาก็ลืมมุมกล้องแล้วล่ะ ถ่ายคลิปเห็ดก็ได้ อันนี้ไหม เอาเฟืองออกให้ผมหน่อย
ถึงบ่ล่ะ
สามก้อนเสานี่ไหม
อุ้ย งามอีหลีเว้ย
เป็นจังได กั้นใจเก็บเลยบ่เฮ้ย
มันยื้อ
ระวังลมออกเด้อ
อยู่คนละ โอ้ย หยุ่ม
ยื้อหลาย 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 ลมออก
คันพยายุนมีอันกากมันนี่ เห็ดนี่ดันพื้นผ่าออกเลยดิ
งามแต่ว่าความแซ่บบ่สู้จังซี่
ขอบแปลงแหม
ที่เราเฮ็ด เคยกินมาแล้ว ซื้อของไอ้
เขาเอิ้นมันสิเฟือน มันสิมีรส มันสิมีรสเฟือนนิดๆ แหมพี่น้อง
มันคิ้วๆ โอ้
ถ้าใส่ปุ๋ยใส่อิหยังเข้าไปหลายนี่ จังสมมุติว่า
คันผู้ใดกิน
สูตร เห็ด สูตรที่ว่า
สิฮู้เลยแหละ
ใส่แปลงผักนี่หันห้อยอัน
ก็เฮา
ห้อยปุ๋ยยูเรียหลาย
เฮาซื้อ
เห็ดก็สิเฟือน
เฮาก็สิฮู้ว่า
สูตรนี้ธรรมชาติคักแน่เลย
แม่น ธรรมชาติ
ปุ๋ยนี่สิบ่ใส่เด็ดขาดเลย
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
สิใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอา
ไป ไป
เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ย 15 บ่ได้ใส่ยูเรียเลย
บ่ได้ใส่ สารปลอดพิษคักแน่นี่
นี่ดอกนี้สิแย้มแล้ว
ใส่สังเคราะห์แสง
นี่อันนี้ เออ
เจ้าของเฮ็ดไว้หลายอยู่ ใส่ของเจ้าของนี่แหละ
นั่นๆ ก็สิบานคือกันนะ
เขาว่า BM คืออะไร
EM
เออ EM คืออิหยัง
EM คือน้ำหมักชีวภาพ
น้ำหมักชีวภาพ
EM
พูน
มีคนเพิ่นยังเข้าไปถามอยู่ใน
เหมือนกัน จุลินทรีย์ EM
คลิปเห็ดเชื้อเห็ดฟางเด้อค่ะเด้อ
พุ่นดอกหนึ่งเห็นบ่ พุ่นริมแปลงพุ่น
อุ้ย คือไข่นกกระทาเลย ออกทะลักนะ
เจ้าว่าเหยียบ
ไข่นกเป็ดน้ำ
ไหน บ่ อ๋อ ข้างหลัง
จ้ะ
เสื้อชุดนี้บ่ใส่ดอกสด มื้อนี้สิเฮ็ดอันวุ้น PDA บัดนี้
เออ ยายบัวเราเก็บดอก
แขนก็บ่ถึง
ลงวุ้นเลย
ต้นหนาเจ้า
กลับขึ้นไปเบิ่งคลิป <laughs> ปีกายนี่แฮมได้หวยนั่น
ที่
เสียคู่หู
เสียกะ
เห็ดฟางธรรมชาติ เห็ดแบบผลิตแบบธรรมชาติ
แม่น เว้าได้เต็มปากว่าธรรมชาติอีหลี
เพราะว่าบ่
เพราะว่าเราเฮ็ดแบบธรรมชาติเลย แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน อุ้ย มึงดอกติอีพ่อ
เบิ่งติล่ะ หวาน
ๆ เนาะ ดอกใหญ่ๆ เนาะ เออ ตัดตีน ตัดตีนเฮา ตัดตีนเห็ดเด้อพี่น้อง
ตัดตีนส่งลูกค้าบัดนี้
จ้ะ งามเนาะ
สวยรวยอยู่
ตาบวมๆ ไปใส่วะ
เฮาไปเก็บเห็ดละโงกบ่ได้กองจังซี่แน่เนาะ
บ่เลี้ยว
ต้มใส่ไก่
แม่น
ใส่หยังกะแซ่บ ใส่หยังกะแซ่บ
มีอยู่ตัวละวิด
น่ะ
เหลือเอาหยัง เหลือเอาโอ่งติ
บ่ ข่อยตัดปีก อีตัดปีก
เจ้า โอ้ย อีตัดปีก
ตัดปีกแต่มันดื้อ ข่อยเลยตัด
ตัดไม้ไว้
ตัดบ่ให้มันบินขึ้นสูงนะ
ติ
เมื่อวานข่อยไป
โอ้ย อีหล่าหนาว
โอ้ย อีหล่าหนาว
นะ
ยังคือ
โอ้ย อีพ่อเอิ้นคือบ่ปากลูก
โอ้ย คือบอกกะไก่ อีพ่อเอิ้นคือบ่ปาก อุ้มไก่หน่อยไป อีหล่าหนาว
อีหล่าหนาว
เอาไปตากแดด
อีปูก็มีได้ อีปู
กี่บ่ แต่โยนจังอุ่น
ดังไฟบ่
กี่ถ่านเลยไหม
มีหดอีปูได้
เราฮัก เราเป็นคนฮักสัตว์พี่น้อง อีหลีเด้ เราเป็นคนฮักสัตว์
ไก่ขาเราบ่กินได้ของเรา
โอ้ อุ่นแล้วลูก อุ่นแล้ว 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 เออ อุ่นแล้ว อุ่นแล้ว
ฉีกออกเลย มันจังตัดขาง่าย เออ นั่นแหละ แล้วก็ตัดชึดเทื่อเดียวนั่น ตัดชึดเทื่อเดียวพอ เออ นั่นแหละ แล้วก็เล็มเฟืองออกแน่จักหน่อยนั่น ที่มันติดนั่น นั่นแหละ พอเอาไปวางไว้มานี่ เออ นั่นแหละ จั่งซั้นบ่แล้วง่ายตินี่
น่ะ
ครับ อุ้ย อีพ่อ
เดี๋ยวบ่เคยขายเห็ดเฟือง บ่เคย ก็มีแต่ได้มาสัมผัสนำยายบวยนี่ว่า ตัดชุดจะได้
โอ้ย นี่ นี่
พอเฮ็ดเวียกอยู่ พอเฮ็ดเวียก ไก่เอ้ย
พูน
โอ้ย หมากะค่ะ
ปีว่างั้นอาแซมมาเด้
มุ่นหมด
มุ่นหมดแล้ว
โคมมานี่
แปลงเห็ด
โคมแปลงเห็ดแล้วเนาะ
อโศกท่านไง เดี๋ยวใจเย็น
บ่พามา มันอันนี้
พามาอโศก ยามเลยแล้ว
มันยาม
แม่น ยามอีหลี
เห็นบ่ แดดออกแล้ว ปกติส่ำนี้ต้องแล้วแล้ว
เออ
เก็บเห็ดเฟืองเก็บตั้งแต่ตี 4
อันนี้ได้ส่งลูกค้าแล้วใช่ไหม
ส่ำนี้เขามาเอาแล้ว
นั่นละ นั่นละ ตัดชึด
ย่านมันออกหลายของเพิ่น บ่เคย
ออกก็ออก
ออกหลายออกหน่อยบ่เป็นหยัง
ก็ออก
นั่นละ ซ้ำขี้ดิน เออ วางหั่นบัดนี้ นั่นละ เดี๋ยวดึงเฟืองออกจบ นั่นละ นั่นละ วิธีเฮ็ดขายเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ตัดขา พอ เออ วาง นั่นละ แต่เฮ็ดกินก็เล็มออกอย่างดีพุ้นละ
อันนี้เขาตัดขาขายเนาะ
แม่น
อู้ ว่างวดก่อนกะงามคือกันได๋ หากแต่ว่า เออ ที่ว่างเจ้าโทรมาหา
เออ ข่อย วางหั่นบัดนี้ วางหั่น พอ นั่นละ
ที่เจ้าโทรมาหาข่อยว่างหั่นกะ บ่มันมาเอา มันพวมแต่ออกมื้อวาน มื้อวานได้เล่มน้อยๆ
อยู่ คลิปเดียว ว่า อุ้ย ยายบัวก็
เรียนหูหลูมาที่เนาะ
เหลาขาเรียบร้อย เหลาขาเห็ด
ตัดตีน
ตัดตีน แม่น แล้วก็ชั่งกิโล สาวเจ้ยก็อุดหนุน 1 กิโล ไปส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ พามาชมเห็ดฟางสวยๆ ธรรมชาติ วิธีทำธรรมชาติของตู่ยูนกับอันยายบัวเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นั่นหันได้หยอกว่าแล้ว
เดี๋ยวเราก็ชั่งกิโล มีลูกค้ามารับเบิดเลย